ดำขอบคุณมากนะคะน้องขา
จ้า
เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวพี่มาเข้ามาหา
นี่ครับท่าน
สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับอากาศร้อนนิดนะพี่ดูแลสุขภาพนะผมพรรคประชาชนนะครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ช่วยหน่อยนะ
สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับครับผมวิ่งวินได้เยอะๆนะ ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันหลังพาเข้าไปแปดสิบนะนะ
เออเออเออ
เดี๋ยวไปหาน้อง
เฮ้ยโทษโทษโทษครับโทษครับ
ครับ
วัดวัดเรียกว่า
สวัสดีครับ
คุณหมอ
ชอบแล้วค่ะพรรคประชาชน
ปไหนแล้วลูก
ปไหนแล้ว
โรงเรียน
โรงเรียนอะไรลูก โรงเรียนอะไรบอก
โอ้มีแต่เด็กเก่งทั้งนั้นเลย
ได้ค่ะ
ประชาชนสทเบอร์เจ็ดถึงสิบสองนะ
ค่ะ
บัตรสีเขียวของผมบัตรสีเหลือง
ชอบอยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดี